สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องเล่าที่ไม่อยากให้ฟังคนเดียว โดยเฉพาะตอนก่อนเข้านอน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ เป็นถนนเล็กๆเส้นหนึ่งที่ตอนกลางวันไม่มีอะไรน่ากลัว แต่พอตกกลางคืน ชาวบ้านจะพยายามไม่ขับผ่าน โดยเฉพาะบริเวณทางสามแพร่งใกล้วัดร้างท้ายหมู่บ้าน มีคนเล่าว่า เมื่อก่อนตรงนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มอเตอร์ไซค์ชนกับรถกระบะกลางคืน คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตทันที คอหักในที่เกิดเหตุ ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็เริ่มเจออะไรบางอย่าง คนแถวนั้นพูดเหมือนกันหมดว่า ตอนตี 2ถึงตี 3จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อขาว กางเกงยีนขาดๆยืนอยู่ตรงกลางสามแยก เหมือนโบกรถ แต่พอรถชะลอ เธอกลับหายไป จนกระทั่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อมอส เขาเพิ่งกลับจากงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน ดึกมากแล้วเกือบตี 2เพื่อนเตือนว่าอย่าขับผ่านทางนั้น แต่มอสกลับหัวเราะ บอกว่าไม่เชื่อเรื่องผี เขาบอกว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิ มอสขับไปเรื่อยๆจนถึงตรงทางสามแพร่ง ไฟถนนข้างหนึ่งกระพริบกระพริบดับดับ มีหมอกบางลอยอยู่เหนือพื้น และที่ตรงกลางทางแยก เขาเห็นเงาคนยืนอยู่ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นชาวบ้าน เขาชะลอรถลง แล้วก็พูดลอยๆว่า จะไปไหนครับ ให้ไปส่งไหม แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอแค่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ จนมอสเห็นเต็มตา ดวงตาข้างหนึ่งบุ๋มลึกเหมือนโดนกระแทก อีกข้างมองตรงมาที่เขาไม่กระพริบเลย มอสตกใจรีบเร่งเครื่องหนี แต่เสียงหนึ่งดังข้างหูเหมือนมีคนกระซิบในหมวกกันน็อก ขับช้าๆหน่อยสิ ยังไม่ถึงที่เลย รุ่งเช้ามีคนพบมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง ห่างจากสามแยกไม่ถึง 50 เมตร คนขี่เสียชีวิต คอหักเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นในตำนาน หลังจากวันนั้น ชาวบ้านเล่าว่า ทุกคืนวันพระใหญ่จะเห็นคนสองคนยืนอยู่ตรงทางสามแพร่งนั้น คนหนึ่งใส่เสื้อขาวกางเกงยีน อีกคนใส่เสื้อคลุมดำขี่มอเตอร์ไซคันเก่าจอดอยู่ข้างๆกัน หลังจากคืนที่มอสเสียชีวิต ข่าวเรื่องทางสามแพร่งก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่พากันเอาธูปมาจุดตรงสามแยกนั้น บางคนเอาน้ำแดงมาไหว้ บางคนตั้งศาลไม้เล็กๆเอาไว้ตรงมุม เผื่อว่าวิญญาณทั้งสองจะได้ไม่ต้องหลงทางอีก แต่เรื่องกลับไม่จบแค่ตรงนั้น คืนหนึ่ง หลังเหตุการณ์นั้นประมาณ2 เดือน มีชายวัยกลางคนชื่อลุงแก้วทำอาชีพขับรถรับส่งของ เขาต้องขับผ่านเส้นทางนั้นทุกวัน เพราะมันเป็นทางลัด เขาไม่เคยกลัวผี เขาบอกว่า ผีไม่ทำร้ายใคร ถ้าเราไม่ไปลบหลู่ คืนนั้นเขาออกจากตัวเมืองตอนเกือบเที่ยงคืน ฝนเริ่มตกพรำๆ ถนนมืด เงียบจนได้ยินแต่เสียงน้ำกระทบหลังคารถ พอรถเลี้ยวถึงสามแพร่ง เขาเห็นแสงอะไรแวบๆอยู่ตรงทางแยก เหมือนมีคนถือไฟฉายโบกมือขอความช่วยเหลือ สงสัยรถเสียมั้ง เขาคิดแบบนั้น แล้วก็ชะลอรถ พอไฟหน้ารถส่องไปชัดๆ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเปียกแนบหน้า ใส่เสื้อขาว กางเกงยีนขาดๆยืนก้มหน้าอยู่ ลุงแก้วกดกระจกลงจะถามว่า รถเสียหรือครับ แต่ยังไม่ทันพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้น ช้ามาก จนเขาเห็นรอยแตกที่คอ เหมือนกระดูกเคลื่อนผิดรูป ลุงแก้วเหยียบคันเร่งเต็มแรง รถพุ่งออกจากสามแยกทันที แต่ขณะที่รถกำลังเร่ง เขากลับได้ยินเสียงจากเบาะหลัง เสียงเบาแต่ชัดเจนมาก ขับไปทางไหนล่ะลุง เขามองกระจกหลังด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็เห็นผมดำยาวแผ่เต็มเบาะหลัง ไม่มีหน้า มีแต่เงาคนกำลังนั่งก้มหัวอยู่ตรงนั้น หลังจากคืนที่ลุงแก้วเจอเหตุการณ์นั้น เขาก็ป่วย ไข้ขึ้นสูงหลายวัน พอเริ่มดีขึ้น เขารีบไปหาหลวงตาที่วัดท้ายหมู่บ้าน ท่านฟังเงียบๆแล้วพูดว่า ที่ตรงนั้นมันไม่ใช่แค่ทางสามแพร่งธรรมดา มันเป็นที่ที่เอาไว้ส่งวิญญาณตั้งแต่สมัยก่อนสงคราม หลวงตาเล่าว่า สมัยก่อน เวลามีศพไร้ญาติ เขาจะเอามาฝังไว้ตรงสามแยก เพื่อกันไม่ให้วิญญาณกลับมาหมู่บ้าน คนโบราณเชื่อว่าวิญญาณที่ตายอย่างกระทันหัน จะยืนรอทางกลับบ้านอยู่ตรงที่ตายเสมอ หลังจากนั้นหลวงตาก็ให้ลุงแก้วนำของไปเซ่น มีไข่ต้ม3 ฟอง ข้าวสุก1ถ้วย และผ้าขาวผืนหนึ่ง พร้อมกำชับว่า อย่ามองกลับหลังตอนเดินกลับบ้าน คืนนั้นลุงแก้วทำตามทุกอย่าง เขาจุดธูป3 ดอก วางของไว้ตรงศาลไม้ แล้วพูดเบาๆว่า ของไหว้นะลูก อย่าตามลุงเลยนะ แต่ระหว่างที่เขากำลังจะเดินกลับ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู เบาเหมือนลม ขอบคุณนะลุง เขาไม่กล้าหัน รีบเดินกลับบ้านทันที วันต่อมาเขากลับมาที่ศาลนั้นอีกครั้ง พบว่าข้าวในถ้วยหายไปหมด แต่สิ่งที่อยู่แทนคือ กระดูกนิ้วมือเล็กๆสีเหลืองซีดวางอยู่แทน ผ่านไปอีกเกือบปี หมู่บ้านเริ่มกลับมาปกติ ไม่มีใครเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ชาวบ้านคิดว่าคงหมดเคราะห์แล้ว แต่พอถึงคืนวันพระใหญ่ พระจันทร์เต็มดวง เรื่องทั้งหมดมันกลับเริ่มใหม่อีกครั้ง เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากบ้านเพื่อน มีสี่คนสองคัน คนขับคันแรกชื่อนัท ส่วนอีกคันเป็นเพื่อนชื่อบอส ทั้งคู่ขับมาจนถึงทางสามแพร่งตอนเที่ยงคืนกว่า นัทเห็นศาลไม้เล็กๆอยู่ข้างทาง ก็แวะจอดจุดบุหรี่สูบ แล้วพูดกับเพื่อนแบบล้อเล่นว่า นี่ไงศาลผีที่คนพูดกัน ถ้ากลัวก็ไหว้ดิ เพื่อนหัวเราะ แล้วบอสพูดสวนไปว่า ผีอะไรไม่มีจริงหรอกนัท ถ้ามีจริงให้มันออกมาเลยดิ หลังจากพูดจบ แสงไฟจากเสาไฟข้างทางก็ดับลงพร้อมกัน เหลือแต่แสงจันทร์ส่องลงมาตรงสามแยก มีเงาคนยืนอยู่ตรงศาลไม้ ผมยาวปิดหน้า เสื้อขาวเปื้อนดิน คอเอียงเล็กน้อยเหมือนมองพวกเขาอยู่ นัทรีบสตาร์ทรถ แต่เครื่องสตาร์ทไม่ติด เขาพยายามบิดอีกหลายครั้ง แล้วอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านหลัง อยากเจอไม่ใช่เหรอ รุ่งเช้า คนในหมู่บ้านพบศาลไม้หักครึ่ง มอเตอร์ไซค์สองคันจอดล้มอยู่ข้างทาง ส่วนเด็กทั้งสี่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย จนวันนี้ก็ยังไม่เจอร่าง บางคนว่าวิญญาณตรงทางสามแพร่งนั้น ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนเดียวอีกต่อไป เพราะทุกปีจะมีใครสักคนหลงทาง แล้วกลายเป็นเงาใหม่ที่ยืนรออยู่ตรงนั้น เช้าวันนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ชาวบ้านสองสามคนเดินทางผ่านสามแพร่งเหมือนทุกวัน แต่สิ่งที่เห็นตรงนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ศาลไม้ข้างทางหักครึ่ง ข้าวของที่เคยวางไว้เกลื่อนกระจาย ข้างๆมีมอเตอร์ไซค์สองคันล้มอยู่ หมวกกันน็อกแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนโดนกระแทกแรง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเลือด ไม่มีร่าง ไม่มีร่องรอยลาก มีเพียงรอยเท้าเปียกที่เดินวนอยู่รอบศาล แล้วจางหายไปตรงกลางสามแยก เหมือนคนเดินหายลงดิน ตอนเที่ยงวัน ทีมกู้ภัยในอำเภอได้รับแจ้งให้เข้าตรวจสอบ หัวหน้าทีมชื่อพี่ศักดิ์ เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลย เขาเคยเก็บศพมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเจออะไรแปลก เขาบอกกับลูกทีมว่า แค่เด็กซ่าขี่รถเล่นกลางคืน เดี๋ยวก็หาเจอ พวกเขาเริ่มค้นหาบริเวณรอบสามแพร่ง ใช้ไม้เคาะหาตามพงหญ้า ไม่มีอะไร เดินเข้าไปในป่าละเมาะข้างทางก็เงียบกริบ แต่พอพี่ศักดิ์ยกไฟฉายส่องไปที่ศาลไม้ เขาก็เห็นบางอย่างอยู่ใต้ฐานศาลนั้น มันคือถุงผ้าเก่าๆมัดด้วยเชือกปอ เขาก้มลงแกะออก ข้างในมีเศษเสื้อผ้าเปื้อนเลือด และเศษผมคนจริงๆปนดินอยู่เต็มไปหมด ลูกทีมคนหนึ่งเห็นเข้าก็พูดเสียงสั่นว่า พี่ มันเหมือนผมของผู้หญิงเลยนะ ยังไม่ทันที่พี่ศักดิ์จะตอบ เสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังมาจากหลังพุ่มไม้ใกล้ๆ อย่าเอาของฉันไป ทุกคนหันควับไปทางเสียงนั้นพร้อมกัน เห็นเงาขาวๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนก้มหน้าอยู่ใต้ต้นโพ แล้วค่อยๆเดินถอยห่างเข้าไปในป่าลึก ร่างของเธอค่อยๆจางเหมือนละลายในอากาศ พี่ศักดิ์พยายามวิ่งตาม แต่เท้าเขาเหมือนจมหยุด มองลงไปถึงเห็นว่าเขาเหยียบอยู่บนดินเปียกๆที่เต็มไปด้วยเศษกระดูกเล็กๆจำนวนมาก เหมือนหลุมฝังศพเก่าที่ถูกเปิดออกมาครึ่งหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านพากันไปขอให้หลวงตามาทำพิธีอีกครั้ง หลวงตาเงียบอยู่นานก่อนจะพูดว่า ศาลที่ตรงนั้นไม่ได้ตั้งไว้ให้คนตายเพียงคนเดียว หลวงตาเล่าว่า สมัยก่อน ที่ตรงทางสามแพร่งเคยเป็นลานประหารของทหารญี่ปุ่น ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเอาเชลยศึกมาฝังทั้งเป็น แล้วปักเสาไม้ไว้เพื่อไม่ให้วิญญาณกลับขึ้นมา หลังสงครามจบ ศพถูกลืม เมื่อเวลาผ่านไป คนรุ่นใหม่ก็ถมถนนผ่าน แต่ใต้ทางนั้น วิญญาณพวกนั้นยังคงอยู่ เฝ้ารอจนมีใครสักคนตายเพิ่ม และทางก็เปิดอีกครั้ง หลังจากวันนั้น พี่ศักดิ์ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาพูดคนเดียวบ่อยขึ้น ชอบเอามือลูบหัวตัวเองแล้วพึมพำว่า เธอมายืนอยู่ตรงนั้นทุกคืน เดินวนไม่หยุดเลย ภรรยาเขาเล่าว่า ตอนกลางดึก พี่ศักดิ์จะสะดุ้งตื่น แล้วไปนั่งที่หน้าต่าง เหมือนกำลังมองใครบางคนอยู่ข้างถนน และจะพูดประโยคเดิมทุกคืน อย่ามองฉันแบบนั้นสิ เดี๋ยวคนอื่นเห็น จนคืนหนึ่ง ภรรยาเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทกลางดึก เธอมองออกไป เห็นพี่ศักดิ์ขับรถกู้ภัยออกไปทางสามแพร่ง เธอพยายามโทรตาม แต่เขาไม่รับ ตอนรุ่งเช้า รถกู้ภัยคันนั้นจอดอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี เครื่องยังติดอยู่ ไฟฉายตกอยู่บนพื้น แต่พี่ศักดิ์หายไป เหลือเพียงรองเท้าบูทของเขาวางคู่กันตรงศาลไม้ที่พังแล้ว หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าผ่านทางสามแพร่งนั้นอีก ทางหลวงใหม่ถูกสร้างอ้อมไปทางอื่น ศาลไม้ถูกย้ายไปไว้หน้าวัด แต่บางคืน โดยเฉพาะคืนฝนตก จะมีคนขับรถเห็นแสงไฟฉายวูบๆอยู่ตรงทางแยกเก่า เหมือนใครบางคนยังยืนค้นหาอะไรอยู่ตรงนั้น คืนวันที่ 28 สิงหาคม ผ่านไปเกือบ1 ปีเต็มหลังพี่ศักดิ์หายตัวไป ทางสามแพร่งเส้นนั้นถูกปิดชั่วคราว มีป้ายเตือนสีเหลืองเขียนว่าห้ามผ่านในเวลากลางคืน แต่ในหมู่บ้านยังมีบางคนที่ไม่เชื่อ คนคนนั้นชื่อครูแนน เธอย้ายมาสอนที่โรงเรียนประถมใกล้หมู่บ้านได้ไม่นาน คืนวันนั้น เธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังเลิกงานกิจกรรมดึก ฝนตกหนัก ถนนอีกทางถูกน้ำท่วม เหลือเพียงทางเดียวที่จะกลับได้ ทางสามแพร่ง เธอสวมเสื้อกันฝนสีเหลือง หมวกกันน็อกปิดหน้า ขี่ช้าๆไปตามถนนลื่นๆที่ไร้แสงไฟ เธอพยายามไม่คิดถึงเรื่องที่ชาวบ้านเล่า แต่พอถึงจุดแยก เธอเห็นแสงไฟบางอย่างลอดหมอกฝนออกมา มันคือไฟฉาย แสงวูบๆอยู่ตรงศาลไม้เก่า ศาลที่พังไปตั้งแต่ปีก่อน และข้างศาลมีเงาคนยืนก้มหน้าอยู่สามคน ครูแนนคิดว่าอาจเป็นเจ้าหน้าที่มาตรวจทาง เธอจึงชะลอรถแล้วตะโกนว่า มีใครอยู่ไหมคะ แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝนกระทบพื้น เธอเริ่มมองชัดขึ้น ร่างทั้งสามนั้นใส่เสื้อผ้าเปื้อนดิน หนึ่งในนั้นคือผู้ชายในชุดกู้ภัยสะพายไฟฉายข้างตัว อีกสองคนเป็นเด็กหนุ่มใส่เสื้อช็อปนักเรียน และตรงกลางสุด ผู้หญิงในเสื้อขาวกางเกงยีนขาดๆทุกคนยืนนิ่ง หันหน้าเข้าทางแยก เหมือนรอให้ใครบางคนขับผ่าน ครูแนนตกใจเหยียบคันเร่งหนีสุดแรง แต่ขณะที่รถกำลังจะพ้นสามแยก เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นข้างหู อย่าทิ้งฉันไว้อีกนะ เธอหันกลับไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเห็นผู้หญิงเสื้อขาวคนนั้น นั่งซ้อนท้ายอยู่ มือเย็นเฉียบกอดรอบเอวแน่น ใบหน้าเปียกน้ำฝนปิดด้วยผมดำยาว ครูแนนกรีดร้องสุดเสียง รถเสียหลักล้มลงข้างทาง รุ่งเช้า ชาวบ้านพบรถมอเตอร์ไซค์ของครูแนนล้มอยู่ข้างถนน แต่ครูแนนยังมีชีวิต เธอนอนอยู่บนพื้น ตัวสั่นเหมือนคนไข้หนาว พูดได้เพียงประโยคเดียวซ้ำๆว่า เขากลับมาแล้ว เขากลับมาหมดเลย เธอถูกส่งเข้าโรงพยาบาลในเมือง นอนอยู่หลายเดือน ไม่พูด ไม่สบตาใคร พอหมอถามว่าเห็นอะไรในคืนนั้น เธอตอบเพียงว่า ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น แล้วเรียกให้ฉันไปอยู่ด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้น ทางหลวงจังหวัดตัดสินใจปิดถาวร เอาดินกลบปิดสามแยก และสร้างถนนเส้นใหม่อ้อมไปอีกฟาก ศาลไม้ถูกย้ายเข้ามาไว้ในวัด มีพระมาสวดให้ทุกวันพระใหญ่ แต่ทุกปีในคืนฝนตกแรกของเดือนสิงหาคม พระในวัดจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหน้าศาล ตามด้วยเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมากับลม ไม่มีใครเห็นว่ามันมาจากไหน ไม่มีใครกล้าออกไปดู แต่ตอนเช้า ดินตรงหน้าศาลจะมีรอยเท้าเปียกสี่คู่เสมอ ยืนเรียงกัน เหมือนรอให้ใครบางคนขับผ่านอีกครั้ง บางที่ทางสามแพร่งไม่ใช่แค่ทางแยกของถนน แต่มันคือทางแยกของคนเป็นกับคนตาย และบางวิญญาณก็ยังเลือกไม่ได้ ว่าจะเดินต่อไป หรือรอใครสักคนให้กลับมาอีก คืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ฝ่าฝนตอนตี 2อย่าเปิดม่านดู อย่ามองออกไปนอกหน้าต่าง เพราะคนที่ขับผ่านอาจไม่ใช่คนที่ยังอยู่บนโลกนี้อีกแล้ว ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ